Lexus R X สามร้อย นะครับ ติดชุดแร็คจักรยานบนหลังคาเป็น thule proride ห้าเก้าแปด นะครับ อย่างแรกติดเป็นคานขวางกับตัวรถก่อน คานขวาง thule wingbar ขาจับ เจ็ดห้าสาม ชุด kit ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถ ตัวแร็คจักรยานนะครับ เป็น thule proride ห้าเก้าแปด ถอดไม่ต้องถอดล้อหน้าวางจักรยานทั้งคันนะครับ นะครับ คานขวางตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถ มีกุญแจล็อกกันจักรยานหายล็อกกันแร็คหายนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวแร็คจักรยานบนหลังคา thule proride ห้าเก้าแปด ไม่ต้องถอดล้อหน้าวางจักรยานทั้งคันนะครับ ขอบคุณครับ